มาฮอดร้านจักรยานแล้วเด้อครับ อันนี้จะเป็นสกูตเตอร์นะครับ มีร้าน โอ้มืด นี่ดอกนะครับ ซาโลฟันสกอร์เปียนก็มีครับ เป็น ซุมนี้
5,000 กว่าบาท
อ๋อเท่าไรกันครับมาฮอดร้านจักรยานแล้วเด้อครับจักรยานไฟฟ้านะครับ มีหลายยี่ห้อครับ เตอร์ก็มี อันนี้จะเป็นสกูตเตอร์นะครับ นี่ร้านอยู่อิสราเอลนะครับอยู่อิหร่าน โอ้มืด
เอา
48 โวลต์ 13 แอมป์ครับ มีหลายยี่ห้อ นี่ดอกนะครับ เบาะก็มีขายครับ ขาย่าง หรือว่าจะเป็นหมวกแบบสไตล์วิบากก็มีครับ นี่จะเป็นร้านนะครับ ร้านขายจักรยานไฟฟ้า เรียบร้อยก็ขั้นครับจักรยาน มีทุกยี่ห้อเกือบทุกยี่ห้อครับ
สตาร์คอมิโก้
จาก ซาโลฟันสกอร์เปียนก็มีครับเป็นมิโก้
สกอร์เปียน คารอส
48 โวลต์ ที่นี่เป็นล้อน้อยนะครับล้อใหญ่อยู่แถวนี้ครับล้อใหญ่ สำหรับราคาก็เริ่มต้นที่ 2,900 ครับจนฮอด 7,000 8,000 สำหรับเซฟๆครับป้ายคันนี้ครับเอมิโก้ครับ 5,200 ครับ
อันนี้หาทั้งสองคน
อันนี้ก็ยัง คาโมล่า
อันนั้นคู่ละ2,700คู่ละ
อันไหน
อันนั้นก็ถึง ค่า26ถ้าซื้อขั้นสองขั้น2,700
นี่จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ รอบๆร้านนะครับมึง
หนาวหนาวนอน
โอ้ไฟ LED มันกระพริบว่ะถึงกล้อง
ใจไฟ
แบตอยู่ข้างใต้
แต่นั่นนี่
นั่นสองล้อ มันมีสายไฟบ่ นี่มีครับสองครับ
สองเพราะว่าเขาบอก มีกันมี
มือสองกับข้างนอกก็มีครับมือสอง
ที่สอง
เขาก็มี ซุมนี้ คันนี้ประมาณ5,000 5,000กว่า 7,000คันนี้ 4,500 สตาร์คเอเปก 4,500 15 โวลต์ เอ้ย48 โวลต์ 15 แอมป์ ตัวนี้ตัวเด็ดเลยครับ ตัวเด็ดเลยถ้าได้ก็แอม
ค่ารู้ด้วย
บ่แอมมัน
20 แอมป์ 23 แอมป์
20 แอมป์ ยาวซะเหลือเกิน
23 แอมป์ อันนี้ก็250เท่าไหร่ครับจุ่มกัน แต่ว่าสามารถใส่ตัวนี้ได้คือเขาว่า
แม่น
ใส่ได้หมด
ว่าแต่อยู่ในเรท48 โวลต์
แม่น
อย่าใหญ่กว่านั้นคันใหญ่กว่านั้นก็ต้องเปลี่ยนกล่อง
เปลี่ยนดุมน้ำดุมล้อ
นะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับผู้ใดอยู่อิสราเอลอยากได้ มาซื้ออยู่อิหร่านนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า e-bike
ไหนจักรยานเอามาเนี่ย
มีเรียกหลากหลายครับ ถุงนี่ถุงกล่องชาร์จ
เอาคันแดง ลองเบิ่ง คันแดง นี่ฮะจักรยานน่ะ เดินมา เอาแม่ เอาของบ่
สุนันรอหน่อยครับรอสี่ ก็ตัวเด็ดๆเลยครับ เอ็นโก้ อันนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์นะครับ 48 โวลต์ ซึ่งนี่ก็คือกัน จะมีโซ่ล็อก หมวกแว่นตา นี่ต่าง อันนี้เขาแบบว่าเขามาเขียนไว้ว่าตัวท็อป ตัวคักของเขาแหละครับสตาร์ท
18 วัตต์ ราคา 4,100
18 18 แอมป์ครับ 48 โวลต์ 18 แอมป์เห็นไหม
แม่น18 4,100
4,700 ครับ
4,100
4,100 4,700
โอ้ บอกราคาผิด 5,000 กว่าบาท
อ๋อเท่าไรกันแท้
5,000 กว่า
5,000 กว่าใช่ครับ
ผมบอกราคาผิด
ขนาดล้อกลางนะครับนี่ ข้างใต้นี่เป็นล้อใหญ่ครับล้อขนาดใหญ่ 48 โวลต์ครับ ถ้าแอมป์สงสัย 20 แอมป์ครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอตอนต่อไปนะครับ เจอกันไหมครับ คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ